สวัสดีครับ วันนี้มีอัปเดตข่าวหลุดข่าวลือใหม่ล่าสุดเกี่ยวกับ iPhone 12 มาอีกแล้วครับ จากเดิมที่ก่อนหน้านี้มีการคาดการณ์ว่า Apple อาจจะเปลี่ยนจากพอร์ต Lightning ไปใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี ที่มีการใช้งานอย่างแพร่หลายในปัจจุบันครับ รวมถึง iPad Pro สองพันสิบแปด และ iPad Pro สองพันยี่สิบ ก็เปลี่ยนไปใช้ ยู เอส บี ซี แล้ว iPhone 12 ก็น่าจะเปลี่ยนด้วยครับ แต่ข่าวล่าสุดบอกว่าใน iPhone 12 จะยังคงใช้พอร์ต Lightning แบบเดิม ในการชาร์จแบตเตอรี่และ sync ข้อมูลต่อไปไม่เปลี่ยนแปลงครับ โดยข้อมูลที่หลุดมานี้แจ้งว่าสาเหตุที่ Apple ไม่ตามเทรนด์เป็นเพราะ Apple มีแผนที่ใหม่และใหญ่กว่านั้นครับ โดยใน iPhone รุ่นต่อไปของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นคือ iPhone 13 จะไม่มีพอร์ตบนตัวเครื่องอีกแล้วครับ แต่จะใช้การชาร์จแบบไร้สายเป็นหลัก แต่ก็ไม่ต้องตกใจไปครับ ว่าแบบนี้แล้วจะ sync ข้อมูลกับอุปกรณ์อื่นๆ เช่น คอมพิวเตอร์ได้ยังไง เพราะ Apple ยังได้เตรียม Smart Connector แบบแม่เหล็กสำหรับการโอนถ่ายข้อมูลและการ sync ข้อมูลด้วยครับ แบบเดียวกับที่ใช้ใน iPad Pro และ Smart Keyboard ที่มีการรับและส่งข้อมูลรวมถึง sync ข้อมูลระหว่างกันโดยตรงครับ ซึ่งใน Twitter บัญชีชื่อ Flush ก่อนหน้านี้ทวิตข้อมูลหลุดเกี่ยวกับ iPhone 12 ที่มีรอยเว้าด้านบนเล็กลง และมีสแกนเนอร์โผล่เข้ามา ซึ่งสุดท้ายสแกนเนอร์นี้ก็โผล่ใน iPad Pro สองพันยี่สิบ โดยใช้งานเป็นสแกนเนอร์ LiDAR นั่นเองครับ โดยล่าสุด Flush มีการทวิตข้อความใหม่ว่าได้มีโอกาสทดสอบเครื่องต้นแบบของ iPhone 12 ที่ใช้พอร์ต ยู เอส บี ซี แต่น่าเสียดายที่จะไม่มีการผลิตออกจำหน่ายครับ แต่ยังคงใช้พอร์ต Lightning ต่อไปอีกหนึ่งปี และจะมี Smart Connector ใน iPhone 13 อีกด้วยครับ รวมถึงยังบอกด้วยว่า Smart Connector ใน iPhone 13 นั้น จะไม่มีการชาร์จแบตเตอรี่ แต่ใช้แค่โอนและ sync ข้อมูลเท่านั้น การชาร์จแบตเตอรี่จะเป็นแบบไร้สายเป็นหลัก ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้เราอาจจะได้เห็นเทคโนโลยีการชาร์จแบบไร้สายที่ไวขึ้น เร็วขึ้นจาก Apple ก็เป็นได้ครับ แต่ตอนนี้ก็คงต้องรอดูกันต่อไปครับ เพราะยิ่งใกล้ปลายปีที่ iPhone 12 จะวางจำหน่าย ข่าวลือข่าวหลุดต่างๆ ก็จะมีเพิ่มมากขึ้น เราคงได้เห็นข้อมูลต่างๆกันมากขึ้นนับจากนี้ไปครับ เพื่อนๆล่ะครับ อยากได้พอร์ตแบบไหนมากกว่ากัน ระหว่าง Lightning หรือ ยู เอส บี ซี หรืออยากได้แบบใหม่ไร้พอร์ตไปเลยครับ คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันบ้างนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ